หน้า งอมาเลยนะ
อุ้ยดูผู้หญิงคนนี้ดิ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวลองชวนดูสิ ไปไหน น้องน้อง ไปไหนอ่ะ
จะกลับบ้านค่ะ
กลับบ้านเหรอ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งไป บ้านอยู่ไกลไหม
ไกลค่ะ
ไปไปขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยว
ฟรีไหมคะ
เดี๋ยวพี่ไปส่งฟรี ฟรีฟรี ขึ้นมาขึ้นมา
ดีใจจังเลยโอ้โหลอดปากเกี่ยวปากกามา
โอ้
ผ่านมาตั้งหลายคันมาจอด
อืม โอ้น่ารักอ่ะน้องชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพอร่าค่ะ
โอ้โหชื่อก็น่ารักอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปต่อดิสโกเทคดีกว่า
ได้ค่ะ
จัดไป